ใส่แฮชแท็กเยอะๆ ใส่แฮชแท็กหลายๆอันดีไหมแฮชแท็กเปิดการมองเห็นแฮชแท็ก FYP เต็มไปหมดเลย ใส่พวกเนี้ยมันช่วยให้คลิปเราเปิดการมองเห็นดีจริงหรือเปล่า มาฟังคลิปนี้ค่ะ คลิปเดียวจบรู้เรื่องเลย แม่ๆอธิบายแบบนี้เนาะเวลาเธอใส่แฮชแท็กแบบ FYP เปิดการมองเห็นแต่ละนานอะเธอจะถามจริงๆนะ เธอคิดจริงๆเหรอว่ามันจะช่วยให้เธออะได้นำส่งคลิปดีขึ้นอะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว นึกออกไหมแฮชแท็กน่ะเกิดมาเพื่ออะไรแฮชแท็กเกิดมาเพื่อเขาเรียก categorize คือทำให้คอนเทนต์นั้นนะอยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่ใน category เดียวกัน เช่นอย่างแบบแฮชแท็กสยามอย่างเงี้ยสยามสแควร์ก็แปลว่าคอนเทนต์คุณก็ต้องเกี่ยวข้องกับสยามสแควร์ถูกปะแต่บางครั้งบางคนนะชอบใส่แฮชแท็กไม่เกี่ยวข้องเว้ยแล้วใส่เยอะเกินไปพอใส่เยอะเกินไปเสร็จนะ AI ก็งง เหนือกว่า AI งงคือ user ก็งงงงว่าเธอจะไปใส่ทำไมว่าเปิดการมองเห็น FYP มันไม่ได้ช่วยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแฮชแท็กที่ดีที่สุดนะจงใส่แฮชแท็กที่มันเกี่ยวโยงกับคลิปเธอ คลิปเธอเป็นเรื่องอะไรก็ใส่เรื่องนั้น อย่าไปใส่เรื่องไม่เกี่ยวข้อง AI ก็งง user ก็งงค่ะ แล้วมันไม่ได้ช่วยหรอกฉันพูดจริงๆนะใส่แค่แต่ที่เกี่ยวข้องกับเธอพอนี่อย่างตอนนี้นะเราอยู่ที่นี่ชิโรอิโอมากาเสะใช่ไหมคะ คุณก็ใส่แฮชแท็กไปสิโอมากาเสะแฮชแท็กอาหารญี่ปุ่นโอมากาเสะแฮชแท็กร้านโอมากาเสะตอนนี้เราอยู่ที่จุฬาก็แฮชแท็กร้านอาหารญี่ปุ่นจุฬาแฮชแท็กชิโรอิภาษาไทยแฮชแท็กชิโรอิภาษาอังกฤษพอ แค่นั้นอาจจะมีแบบรีวิวของอร่อย TikTok รีวิวร้านอร่อย TikTok พอ สัก10แท็กแค่นี้พอแล้วอย่าไปใส่เยอะเกินค่ะ AI งงคนงงนะคะจำคลิปนี้ไว้ค่ะ